สวัสดีค่ะ ช่องของดีอีสาน Channel นะคะ มื้อนี้จะนำเสนอเมนูยำรวมมิตรนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี อ่า เล็บมือนางนะคะ ลวกสุกแล้วนะคะ หอยแมงภู่นะคะ หมูยอ และก็หมูบดนะคะ อ่า วัตถุดิบพวกนี้ก็คือจะทำให้สุกก่อนแล้วนะคะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งผักเฮานะคะ มีหยังแน่นะคะ มีบักเขือเทศนะคะ หอมแขก แล้วก็บักนาว ขึ้นฉ่าย แล้วก็ต้นชีหอมนะคะ เนาะ เฮา อ่า จะพามาเบิ่งเลยค่ะว่า มาผสมกันเลยนะคะ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นจั่งใด ยำของเฮาเนาะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เฮาก็เอา อ่า เล็บมือนางที่เฮาลวกสุกแล้วนะคะ ลงมานะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็หอยแมงภู่ที่เฮาลวกสุกแล้วนะคะ แล้วก็หมูยอค่ะ แล้วก็หมูบดนะคะ อ่า แล้วก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เฮาก็มาใส่น้ำยำที่เฮาเตรียมไว้นะคะ น้ำยำนะคะ น้ำยำเฮานะคะ อ่า นะคะ ใส่ไปเลยเยอะๆนะคะ แบบเผ็ดนะคะ ตายบ่เอาเรื่องนะคะ เนาะ อ่า นี่ค่ะ อ่า ในน้ำยำเฮาก็ อ่า มีพริกนะคะ มีพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็น้ำปลา อ่า กระเทียมนะคะ กระเทียมดอง พริก อ่า ชี้ฟ้า กระเทียมดอง แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสนะคะ และก็น้ำมะนาวนะคะ นะคะ อ่า มาดูเลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ อ่ะ ที่นี่เขาใส่ผักเลยนะคะ มะเขือ มะเขือเทศนะคะ อ่า หอมแขกค่ะ หอมแขกนะคะ หรือจะใส่หอมใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็บีบมะนาวเลยนะ ลงไปเลยนะคะ มะนาว มะนาวบ้านนี่นะคะ มะนาวสดเรานี่แหละนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันเลย อันนี้เราจะบ่ใส่วุ้นเส้นนะคะพี่น้อง เพราะว่า เอา เอาแต่เนื้อล้วนๆเลยนะคะ สำหรับคนที่มักใส่วุ้นเส้นก็มักใส่วุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ แต่นี่เราบ่ได้ใส่วุ้นเส้นนะคะ พี่น้อง อยากใส่วุ้นเส้นก็ใส่ลงไปนะคะ อ่า แล้วก็เอาผักใส่เลยนะคะ อ่า นะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวก็ชิมก่อน ขอชิมก่อนแป๊บนึง ขอชิมก่อนนะคะ อ่านะคะอ่า ก็โอเคนะคะ เปรี้ยวนะคะ อ่าแต่จะจืดจืดนิดนึงนะคะขอใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเพิ่ม อ่า โอเคแล้วค่ะนะคะ เขาก็จะเน้น ยำ รวมมิตรนะคะ นะคะ ยำรวมมิตรเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แต่แซ่บค่ะพี่น้อง เยอะเลยนะคะเขาเตรียมจานเสิร์ฟไว้แล้วนะคะเนาะนี่ก็คือเราจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ จานใหญ่นะคะ นี่ก็จะ ว้าวนะคะ น่าทานอยู่นะคะพี่น้องเนาะ ว้าวนะคะ ดูเมนู ยำรวมมิตรเฮานะคะ อ่านะคะ จะแซ่บปะคะพี่น้องว้าวนะคะอ่าไปกินนำกันเลยค่ะ อันนี้คืออ่ายำรวมมิตรที่เฮาเฮ็ดไว้เมื่อเฮาเฮ็ดเมื่อกี้นะคะ อ่าจะให้เบิ่ง มุมกว้างๆเลยนะคะพี่น้องเนาะ นะคะโอ้เป็นตาแซ่บอยู่นะคะ มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีนะคะ